ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมค่ะ เราก็มาต่อกัน
สลามอะลัยกุม
เรามาต่อกันที่นี่นะ ในครัวดีกว่า
อืมโอเค
เพราะว่าเรานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วมันดูท่าแล้วจะไม่ work เดี๋ยวจะมีวิดีโอสั้นๆให้ดูนะ
อืม
ตอนไฟมันลุกอะตกใจหมดเลย โอเค อันนี้เพื่อนจะทำ ขนมครกค่ะ
อืม
อันนี้สูตรเพื่อนนะเขาเป็นคนปั่นเป็นคนทำอ่ะเธอมีอะไรบ้าง
โอเค มีใบเตย
จ้ะ
หางกะทิ
อือหือ
ข้าวสวย
อือหือ
แป้งข้าวเจ้า
โอเค ปั่นรวมกันเหรอโอเคอ่ะ
ใช่ ร้อนยังอะแก
ไม่รู้อะ
โอเค
โอเค
เอาข้างนอกก่อน
อืม
เพราะว่าข้างในมันสุกเร็ว
เออโอ้ย พอดีเพื่อนถนัดซ้ายนะไอ้คนถ่ายก็อยู่ขวาดูพันกันมั่วแล้ว
อืม เออ เออเผือกอยู่กันคนละที่ เดี๋ยวกันไปก่อนนั่ง
โอเค
มันจะสุก
เหรอเออเออเออ นี่น้ำกะทิกะทิเธอใส่อะไรไหม
ใส่เกลือไง
อ๋อเกลือ
ใส่เกลือน้ำตาล
น้ำตาล
ต้นหอม
แล้วพอดีเราใส่หอมลงไปเลยเนาะ
ใช่
หอมมากเลย ตอนนี้หอมมากเลยเธออ่ะ
ตรงไหนดีวะอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเอาแบบนี้เลยเออโอเคเนี่ยอ่ะโอ้มาชลามาชลา อืม
หยอดก่อน
ว้าวว้าว มาทำให้เพื่อนลำบากเฉยๆนะเนี่ย
อืม
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
หาเรื่องลำบาก
มาถ่ายคลิปถ่ายคลิป รอรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำถ่ายคลิปถ่ายคลิป อันนี้ก็มาตรงกลาง เพื่อนบอกว่าต้องทำแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าเราทำก่อนใช่ไหม ตรงกลางมันจะสุกเร็วไง
ตรงกลาง สุกก่อนเพราะไฟกลางมันแรงไง
โอเค
อืม
อันนี้เราก็จะหยอดอันนี้ไปทั้งหมดเนาะ น้ำกะทิกระเทอะอะไรข้างหน้า
อืม เอาหอมมาลงหน่อยก็ได้แกหอมที่หั่นไว้ใส่ลง
ใส่หอมด้วยเหรอ โอเค โอเคบิสมิลลาห์ อ่ะ ใส่เลย โอเค
ใส่เข้าไปอีกหน่อย
สีสันสดใส
อืม
สวยงาม อร่อยเนาะหอมอะ
อืมใช่มันหวานเนาะ
เมื่อกี้ชิมไปแล้ว3ชิ้น แซ่บคืออย่างนี่
โอเคพอ
คืออย่างก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่
คืออะไรก็ไม่รู้
แล้วเราก็ปิดฝาจ้ะเพื่อนๆ
อืม
นี่ขนมครกดูไบนะ ว้าว เดี๋ยวรอกี่นาทีเธอ
ไม่รู้อ่ะก็แค่สุกอ่ะ
เออ รอแค่สุกอะ
อืม
ไป เดี๋ยวตอนสุกเรามา
เปิดง่าย
ค่ะ ตอนนี้มันใกล้สุกแล้วนะ เพื่อนก็เลยบอกว่าให้เปิดไว้ให้หน้ามันแห้งเนาะ อ๋อ สวยงามนะเนี่ย สวยงามเชียว อันไม่ดิงจับคว่ำใส่กันเฉยเลยเอ๊ะถาม
โอ้เห็นตูดมันไหมไงตอนแรกมันเขียเฉย
นี่ถามว่า เอาเฮ้ย จะแค่แล้วเหรอเฮ้ย
เออ
ฉันแค่เขียนเล่นๆพอสักพักเอามาคว่ำใส่กัน
เละหมดแล้ว เขียเล่น
เราก็อยากถ่ายเนาะเพื่อนก็ได้
มัน เขี่ยไม่ได้นี่
ทีนี้เลยไม่
เออ
อัน
เอามือช่วยมือช่วยมือช่วย
อันนี้ยังใสอยู่เลยอ๋อ
ใส่นั่นแหละฉันจะเอามานี่ แล้วฉันก็เอาไอ้ที่ใกล้สุกซ่อนใส่
อ๋อ จะใส่ทำไมก็มันยังไม่สุก
ก็จะใส่มันสุกไง
ก็อีกข้างหนึ่งมันก็ไม่สุกดิเธอ
โอ้ยโอ้ยจับไม่ได้ร้อน
เอาช้อนอีกอันนึงไหม
โอเค
โอเคอ่ะไหน
แบบนี้
เออ
ฉันย้ายมันไง เพราะว่าข้างนอกมันไฟอ่อนไงใช่ย้ายมัน
ไฟอ่อน นี่ละ
โอ้
โอเค อุ้ยน่ากินน่ะ
เห็นไหมเห็นไหมล่ะ
สีสวย
ฉันบอกแล้ว
เอาเธอหน่อยเธอหน่อยเธอหน่อยอันนู้นน่ะอันนู้นเอออันนั้นน่ะ
ยัง
อ๋อเหรอ
ไม่ถึงเวลา
ไว้
มันก็มีเวลาของมันตัวเองเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อนี่ มาแล้วมาแล้วโอ้ยน่ากินนะเธอขนมครกดูไบอะเพื่อนเพื่อน
เป็นไงล่ะ
มีเพื่อนถาม <laughs> อยู่ดูไบจริงปะ อยู่ตะวันพี่อยู่ตะวันออกกลางจริงเหรอ ทุกวันเลยพี่กินแต่อาหารไทยทุกวันเลย
เปล่า อยู่แถวตะวันตกฮะนี่ตะวันออก
อืม
เป็นไงล่ะ
น่ากินเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะรอทำอะไรถามสิรอทำอะไร
รอ
รอใส่กล่องกลับบ้าน
เอาวาง ไอ้กรอบ
โอเค อุ้ยน่ากินน่ะ
กรอบ
ตอนนี้ทำน้ำร้อนแล้วเดี๋ยวจะกินกาแฟกับอันนี้
กรอบ กรอบ
อืม
แต่อันนี้ได้ละอันนี้ได้ละ
ว้ายน่ากินนะเธอน่ากินนะอุ้ยฉันเสร็จแล้ว
ความโอ้
ของคุณชาย
คุณสามี
อืมคุณชาย
ต้องคุณสามี
โอเค
เดี๋ยวฉันต้องหาอะไรมาช่วยกันละ
อืมอุ้ยน่ากินนะเธอน่ากินมากเลย
ไข่นี้
อืม เอาอันนี้ไหม
เอาอันนี้
เอาแบบเหมือนปาดปาดในช้อนเธอหน่อยไหม
เออมันเหนียวใช่ไหม
เออดูเหมือนมันจะติดอ่ะ
ไม่เป็นไร
เนาะ
ไม่เป็นไร
โอเคโอ้ย โอ้ยน่ากินจังเลย โอเค น่ากินมากๆน่ากินมากๆหวายสีสวยสีสวย
ใส่นี่ดีกว่า จะได้เอาอันนี้ไป
โอ้โห มันเลิศตรงนี้นี่เอง สีสวยมากๆเลยนะเพื่อนๆดูสีเขาแบบสวยงามเลยอ่ะ
นะ กรอบด้วยนะ
อืม
ก๊อกก๊อกก๊อก
<laughs> มีก๊อกก๊อก ไอ้กรอบไม่เท่าไหร่ไอ้ก๊อกก๊อกดิ
มันเงียบไงมันเงียบ มันเงียบมันเงียบ ต้องให้เสียงมันหน่อยเงียบ
โอเค
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
หาไฟ
ไฟอยู่ตรงไหนเนี่ยไฟ
โอ้ยอันนี้สวย อันนี้สวย โอเค ค่ะเพื่อนๆ เราก็สนุกสนานกันเนาะ ประมาณนี้แหละ เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็นานๆ อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างงี้ ก็เจอกัน นี่เป็นไง โอ้ยสวยเธอ ควักมาใส่นี่ได้แล้วอ่ะ
เอาแล้วเหรอ
ออกมา ออกมา ว้าว
ยังนะเนี่ย เอาให้กรอบก่อน
สวยสวย ความดึ๋ง นี่ส่องความเด้งดึ๋ง โอ้โห อันนี้เพื่อนบอกเป็นเพราะข้าวสวยที่เรา
ผสม
ผสมเข้าไปนะ แบบข้าวหอมมะลิอ่ะ หอมด้วยนะ หอมด้วยนะ ใส่มาเธอ
ใส่เลยเหรอ
อ๋อ โอเค
โอเค
เนี่ยดู ว้าว อันนี้ไม่ใช่อะไร อันนี้เอากลับบ้าน
ยังไม่ทันกินเลย จะเอากลับบ้านแล้ว
เออ กลับบ้านก่อน คนที่บ้านต้องมาที่หนึ่งเลย เดี๋ยวเหลืออะไรเละๆกินเอง <laughs> เห็นไหม คนที่บูชาเขาเรียกบูชา ว้าว โอ้ย สวยงาม ชอบอันนี้มากเลย มันดึ๋งมากเลยอ่ะ มันแบบ
สู้มือแก
โอ้โห thank you เธอ thank you thank you ว้าว ว้าว มาชาอัลลอฮ์ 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 ดู เนี่ย ซื้ออย่างนี้ไม่ได้นะ ที่นี่นะ
หากินไม่ได้นะ
หากินไม่ได้นะ ไม่ใช่เขาไม่มีขาย มันไม่ใช่ มันไม่มีขายไงเพื่อนๆ ดู น่ากินมาก น่ากินมากๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ขนมครกของเรา ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย บาย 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 อย่าลืม thumbs up กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
นิ้วจะงอหน่อยนะคะ
แบบนี้
โอ้ โอ้ หัก